และถือกำเนิด A Quiet Place โดยฉบับร่างแรกของ A Quiet Place มีเพียงแค่ สิบห้า หน้าเท่านั้น อันดับที่ แปด เอเลี่ยน โดยในฉากห้องใต้ดินที่พระเอกได้เห็นข่าวจากหนังสือพิมพ์ที่แปะไว้ถึงที่มาของสัตว์ประหลาด ว่ามันเริ่มจากเหตุการณ์อุกกาบาตตกแถวรัฐนิวเม็กซิโก ประเทศสหรัฐอเมริกา และข่าวถัดมาได้กล่าวถึงผู้พบเห็นและเรียกพวกเอเลี่ยนว่า Dark Angel เทวทูตแห่งความมืด หรือ Angel of Death เทวทูตแห่งความตาย โดยบอกว่าพวกมันตกลงมาจากฟากฟ้าเพื่อลงทัณฑ์เหล่ามวลมนุษย์ และมีพวกเอเลี่ยนอย่างน้อย ห้า ตัวแถวย่านพักอาศัย ซึ่งพวกมันจะมีลำตัวสูงใหญ่ แขนขาเหมือนแมลง แข็งแกร่ง มีเกราะหนา ยิงไม่เข้า ใบหน้าจะเหมือนกลีบดอกไม้ น่าเกลียด แผ่ออกมาเมื่อส่งเสียงคำราม กระโดดได้ไกล วิ่งได้เร็ว และสามารถฉีกร่างมนุษย์ได้เป็นชิ้นๆ ตาบอด แต่มีประสาทสัมผัสการได้ยินที่ว่องไว และมันใช้เสียงในการนำทาง